เยซู ผู้ทรงปราณี ให้เป็น ผู้ทรงปราณี และสอนสั่งสอนให้อธิษฐาน ชื่นบานทุกวัน สำหรับพี่น้องทั้งเจ็ดท่านที่ได้ตัดสินใจรับบัพติศมาในวันนี้ ต่อหน้าสักขีพยาน คือพี่น้องสมาชิกในคริสตจักรของเราและแขกผู้มีเกียรติ ขอทรงอวยพระพรทั้งเจ็ดท่าน รับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านไหม ท่านยินดีที่จะติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตของท่านไหม ท่านจะเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านตลอดชีวิตของท่านไหม เมื่อท่านยอมรับด้วยปากและเชื่อด้วยใจ ข้าพเจ้าจะให้บัพติศมาแก่ท่าน ในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
ในวันนี้ เพราะพระเยซูละบาปของข้า
แห่งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ข้าพเจ้าก็จะให้บัพติศมาแก่ท่าน ในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
แสนยินดีในวันนี้
ช่วยให้รอดในชีวิตของท่านใช่ไหม ท่านจะติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตของท่านไหม ท่านยอมรับพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวเป็นพระเจ้าในชีวิตของท่าน ท่านเชื่ออย่างนี้ไหม เมื่อท่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
แสนยินดีในวันนี้
ดาต่อจงพบพระพักตร์ของพระเจ้า ในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ และจะให้บัพติศมาแก่ท่าน ในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
แสนยินดีในวันนี้
พี่น้องในพระคริสต์และแขกผู้มีเกียรติ น้องเดีย ข้าพเจ้าก็จะให้บัพติศมาแก่ท่าน ในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
แสนยินดี
พระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตของท่านใช่ไหม ท่านจะไว้วางใจและรับใช้พระองค์ตลอดชีวิตของท่านอย่างนี้ใช่ไหม พระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
แสนยินดีในวันนี้ เพราะพระเยซูรักบาปของข้า และทรงสั่งสอนให้อธิษฐาน
นอกจากจะมอบดอกไม้และอาทิตย์หน้า และก็ใบประกาศรับรองการรับบัพติศมานะครับ ของสันทรายก็จะฝากไว้ที่สันทรายในอาทิตย์หน้านะครับ ขอให้เราปรบมือต้อนรับสมาชิกใหม่ในเช้าวันนี้นะครับ เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับ ครั้งหนึ่ง ร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้า เราโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่วันนี้ จึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาจารย์พี่บอลถ่ายรูปด้วย